สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวซีรีส์ที่ ห้า นะครับ ในฤดูซัมเมอร์ฤดูแรกเนาะของภาคที่ ห้า นะครับ แล้วก็เลเวลเก้าขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำ quest พวกนี้ได้นะครับผม แล้วก็ต้องปลดล็อก Hall of Fame ด้วยนะนะครับ ทีนี้ quest แรกนะครับก็คือ quest ขับห้ามชนนะครับ แบบจับเวลาห้ามกดย้อนกลับด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ มันจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปที่ด่านนี้นะครับ แล้วก็เล่นไปนะครับ ห้ามชนนะครับ แล้วก็ห้ามย้อนกลับเนาะ โอเคนะครับ ถัดมาเป็นถ่ายรูปติดเวที Horizon Festival นะครับ ที่ที่แนะนำให้ไปถ่ายนะครับ ก็คือตัวคันนี้เนาะ อันนี้อันนี้เป็นรถนะครับ นี่เป็นรถที่ใช้ถ่ายนะครับ quest บังคับนะครับ ให้ใช้แท็กทอย ผมเลือกเป็นคันนี้นะครับ แล้วก็ที่ที่ใช้ถ่ายนะครับ จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ตัว H สีชมพูนี้เนาะ แล้วก็มาที่ลานหน้าเวทีนะครับ กด P เข้าโหมดถ่ายรูปแล้วกด Enter นะครับ ให้ติดทั้งรถแล้วก็ทั้งเวทีนะครับ ก็กด Enter นะครับ ถ่ายปุ๊บมันก็จะติ๊กถูกสองอันแบบนี้นะครับ ถ่ายติดทั้งสองอันเลยนะฮะ ถัดมานะครับ เป็นแข่งตัวนี้เป็นแข่งรถ Festival นะครับ ก็คือต้องตั้งค่าความยากของบอทด้วยนะ ให้เป็น Highly Skill นะครับ ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ก่อนเล่นนะครับ ให้ไปตั้งค่าความยากนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง difficult นะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกให้เป็นข้างบนเนี่ยเลือกให้เป็น highly skill นะครับ จากนั้นก็แข่งเลยนะครับ ผมพยายามเล่นให้ได้ที่หนึ่งเนาะ มันจะมีแค่ด่านเดียวนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็นกระโดดไกลนะครับ เก้าสิบสอง เมตรนะครับ ที่สนามบินเก่า อยู่ตรงนี้นะครับ เก้าสิบสอง เมตร ใช้เป็น Aventador นะครับ ปีสองพันสิบสอง นะครับ ก็เอา Aventador ไปเล่น เอา Aventador นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ใช้เป็นจูนนี้นะครับ ที่ผมเลือกคันนี้มาเพราะว่ามันถูกกว่าเพื่อนนะ สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ยังไม่ค่อยมีเงินนะครับ แนะนำเป็นคันนี้ถูกและดีนะครับ กระโดดเนินเลยนะครับ ก็ให้ได้ เก้าสิบสอง ขึ้นไปนะครับ ตรงด้านเล็กด้านล่างเนี่ย เลย เก้าสิบสอง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเคเนาะ ถัดมานะครับ เป็นรักษาความเร็วนะครับ วิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประคองความเร็วห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ห้ามตกต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้เป็นรถคันนี้นะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ โอเค ก็ขับเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นเลขด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเราผ่อนเลขก็จะลดตามนะครับ พยายาม ผ่อนแค่ตอนโค้งนะครับ แล้วก็เร่งทางตรงเนี่ยให้มันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปเนาะ ตรงไปปลายสนามนะครับ สามารถลัดได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ขับตรงไปเลยนะครับ แบบผมนะครับ นี่ขับลัดอย่างนี้เลยนะฮะ ลัดได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็พยายามรีบๆกลับเข้าไปในเลนนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมาเป็นตัวนี้เป็นจับเวลานะครับ ห้ามต่ำกว่า สิบ วินาทีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด่าน วิ่งจากฝั่งนี้นะครับ ไปหาเส้นชัยฝั่งนู้นเลยนะฮะ ใช้เป็น Nomad ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ อ่ะ ก็ขับไปเลยนะ ขออนุญาตก็เร็วๆแล้วกันนะครับ จะจับเวลาตั้งแต่ หกสิบ วิลงมานะครับ จนเหลือ สิบ วินาทีนะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบ วิปุ๊บ คือเราไม่ผ่านนะครับ ต้องทำใหม่เนาะ ที่ผมลองทำมาผมได้ประมาณ ยี่สิบ วินะครับ อ่า นี่นะครับ เรียบร้อยผ่านนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เป็น quest drift นะครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้รถคันในรูปเลยนะครับ เป็น drift สะสม หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ ในวง drift นี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงรูปสีส้มนี้เลยให้ได้ หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ แล้วก็ใช้รถนะครับ คันนี้นะครับ คันละ ห้าแสน นะ ตัวนี้ แล้วก็จูนนี้นะครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไป drift เลยนะครับ เนี่ย ให้มันได้แต้ม หนึ่งหมื่น นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ขับสายไปสายมานะครับ รถก็จะ เกิดอาการนะครับ แล้วก็ขับเนาะ ตัว drift นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เป็นทำความเร็วสูงสุดให้ได้ สองร้อยเก้า กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ด่านอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็รถนะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ จากที่เราทำ ยี่สิบ แต้มนะครับ จาก quest ที่ผมพาทำมาเลยเนี่ย มันจะรวมได้ ยี่สิบ แต้มพอดี แล้วก็เอามาได้รถคันทางซ้ายมือพอดีนะครับ ใช้ เค ที เอ็ม X-Bow ตัวนี้นะครับ จี ที โฟร์ เนี่ย มาขับนะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ พยายามใช้รถตามที่ผมบอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถบังคับของ quest เนาะ ถ้าเราอยากขับคันไหนแล้วเราเอาไปทำอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ผ่านนะครับ ต้องใช้เฉพาะคันที่ quest มันบังคับเท่านั้นนะ ก็วิ่งให้ได้ สองร้อยเก้า ขึ้นไปแล้วก็เข้าแถบถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็นแข่งสามด่านขาวนะครับ แชมเปี้ยนชิพเนาะ จะมีสามด่านงอกขึ้นมานะครับ ให้ติด top สามนะครับ เนี่ยด่านแรกจะเป็นสีส้มก่อนนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ มันจะแตกออกมานะครับ เป็นสามด่านนะครับ แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เราก็เล่นให้มันครบทั้งสามด่านนี้เลยนะครับ ใช้เป็นจากัวนะครับ รถบังคับนะ รถที่เขาบังคับใช้นะครับ เป็นจากัวเนาะ จูน เอส หนึ่งเก้าร้อย นะครับ เป็นในนี้เลย ผมวาง สอง เจ ไว้ให้นะครับ คันนี้ ขับสบายๆนะครับ ที่หนึ่ง ทั้งสามด่านเลยนะฮะ โอเคนะครับ ถัดมาเป็นสี่ quest ย่อยนะครับ ด้วยรถ Formula Drift Chevrolet Corvette เนาะ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เอาคันนี้มาขับนะครับ quest แรกคือใช้คันนี้นะครับ Sharp เจ็ดเจ็ดเจ็ด quest ที่สองคือ drift สะสม หก ดาวนะครับ คันนี้ไม่ต้องจูนนะครับ ใช้รถเดิมมันได้เลยนะครับ ไม่ต้องจูนอะไรเนาะ แล้วก็ให้มา drift ที่สนาม drift zone นะครับ แล้วก็สะสม หก ดาวนะครับ drift zone จะหน้าตาแบบนี้นะ เล่นสนามไหนก็ได้นะครับ สะสมให้ครบ หก ดาวนะครับ ก่อนจะมา drift ก็ตั้งค่านะครับ เข้าเกียร์ ผมแนะนำให้ตั้งเป็น manual หรือว่า manual with clutch นะครับ คือเข้าเกียร์เองอัตโนมัติ ตัวอัตโนมัติอ่ะไม่ต้องใช้นะครับ ใช้เป็นเข้าเข้าเกียร์เองด้วยเราเนาะ ก็คือต้องขับให้ได้เกียร์สี่นะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่เนี่ย แล้วก็ drift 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 ไปอย่างนี้นะครับ จนครบ หก ดาวนะครับ ถ้าได้สามตาครั้งแรกก็ขับย้อนกลับไปก็ได้อีกสามดาวนะครับ ก็จะครบนะครับ ก็จะครบหกดาวพอดีเนาะ โอเคนะครับสามนะครับทำ Ultimate Drift นะครับ สิบ ครั้งเนาะ แนะนำให้มาทำที่ circuit นะครับ ตรง Horizon Festival นะครับ แล้วมันจะมีโค้งเยอะๆนะครับ เราก็พยายามขับให้ได้เกียร์สี่นะครับ แล้วก็ drift ไปเรื่อยๆ จนได้ Ultimate Skill Drift นะครับ ขึ้นแบบนี้ สิบ ครั้งนะครับ ก็จะเป็นอันผ่านนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ drift ไปเรื่อยๆ drift ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสะสม หนึ่งแสน แต้มนะครับ ใน Drift Zone นะครับ ภายใน สอง นาทีนะครับ Drift Zone จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะ หรือเทียมตรงไหนก็ได้นะครับ ขอแค่สะสม หนึ่งแสน แต้มนะครับ ภายใน สอง นาทีนะครับ ก็ drift ไปเลยนะครับ ใช้เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์สอง สลับกันไปนะครับ อ่ะ เป็นอันเสร็จนะฮะ ถัดมาเป็นแข่งกับบอทนะครับ ชนะ สองทับสาม ตานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เล่นออนไลน์กับคนอื่นด้วยนะครับ อาจจะยากสักหน่อยนึงนะ กดไฟล์ทิ้งเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอทตัวยากที่สุดในเกมนะครับ ใช้เป็น Ford Focus ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็จูนนี้นะครับ อ่ะ เข้าไปแข่งเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีแต้มสีฟ้านะครับ ทางขวามือให้เราดู แล้วก็เล่นให้มันนำบอทก็พอนะครับ เล่นให้แต้มมันนำบอทสองตาขึ้นไปก็จะเป็นอันผ่านนะครับ quest สัปดาห์นี้ง่ายๆนะครับผม อ่ะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ครบแล้วได้สองคันเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่สิบ แต้มเนาะ ถ้าชอบก็ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ